หรือว่าส่งกำลังใจอะไรไหมคะ
เออผมเคยร่วมงานกับณิชานานมากเลยเรื่องเพลิงพรางเทียน ก็คือ หลังจากทราบข่าวน้องไป รู้สึกว่าเดี๋ยวรอเขากด record ก่อน โอเค ได้เลยครับ โอเคครับ record เรียบร้อยแล้วโอเค ก็คือว่าผมก็ถามว่าส่งเชิงส่งกำลังใจไปไหมคือผมส่ง happy birthday น้องไปดีกว่า
อืม
เราเราไม่อยากไปไปไปพูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว ก็แค่ขอให้น้องมีความสุขมากๆ เท่านั้น
แต่ก็เชื่อว่าน้องเข้มแข็ง
ใช่ครับ ผมเชื่อว่านิชานิชาเป็นคนเข้มแข็งครับ
อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่รู้จักน้องมาน้องน้องเป็นคนเข้มแข็ง แล้วก็เป็นคนที่ จิตใจแน่วแน่นะ
อืม
จากเท่าที่เล่นเล่นละครด้วยกันมา เป็นคนแบบตั้งใจมุมานะ ใช่ครับ
อืมแล้วเราก็ได้เห็นภาพเหมือนกับว่าสภาพจิตใจน้องก็น่าจะดีขึ้นแล้วอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อืม ใช่ จริง ๆ แล้วผมคิดว่าด้วยสภาพแวดล้อมของนิชา นิชามีมีคนรักเยอะอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับนิชา เพื่อนๆนิชาอย่างที่ทุกคนเห็นอ่าที่เขาไปฉลองงานวันเกิดนิชากับเจมี่เจมส์ก็รู้สึกว่าแบบเยอะมากๆกำลังใจนิชาล้นหลาม ก็ดีครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเนาะใช่
ซึ่งเราก็เชื่อว่าน้องรับมือกับเรื่องราวมรสุมต่างๆที่เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่า คนเราเจอเรื่องแบบนี้ มันก็ต้องปรับตัวแล้วก็ รับรู้ถึงสิ่งที่เข้ามา เหมือนอย่างถ้าเกิดผมเจอเรื่องอะไรแบบนี้เข้ามาในชีวิต ผมก็คง รับรู้แล้วก็เรียนรู้กับมัน
อืมอืม
แล้วก็พร้อมที่จะก้าวผ่านจุดๆนั้นไปได้
อืม
ใช่ครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ผมก็ไปสุขสันต์วันเกิดน้อง
อืม
ใช่ครับ ใช่
โอเค
อ่ะ
ถามเรื่องอากาเต้บ้าง
อ่า
ปรับโหมดค่ะ
ปรับโหมดเป็นไงคะกดบัตรทันไหมคะ
ครับ มีใครเป็นอากาเซ่บ้าง
<laughs>
มีใครเป็นอากาเซ่บ้างหรือเปล่า
เข้าใจความรู้สึกเลยใช่ไหมคะ
เข้าใจเออเออ
ผมเข้าใจความรู้สึกมากๆเลย คือผมอะตั้งแต่แปดโมง
อ๋อ
เออ
ผมมาตื่นเช้าอยู่แล้วผมไปวิ่งแปดโมง คือวิ่งตอนเช้าเสร็จปุ๊บ เสร็จเจ็ดโมง ผมก็คือวันนั้นคือแบบบอกผู้จัดการเลย ไม่ต้องรับงาน มีงานอะไร ไม่ต้องรับ ไม่ต้องรับเลยวันนั้น คือเว้นไว้เลยวันหนึ่ง
เออ
ก็คือแบบมารอตั้งแต่แปดโมง กดบัตรคิวเก้าโมง เก้าโมงเสร็จ ต้องรอคิวอีกสิบโมง ถึงจะได้กด สิบโมงก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าไปได้ง่ายๆนะ ต้องรออีกผมทั้งโทรศัพท์ทั้ง iPad ทั้งคอม แล้วก็น้องเพื่อนน้องอีก แล้วก็กดไปเสร็จ พอเข้าไปได้เสร็จโคตรดีใจเลย ความรู้สึกแรกคือเข้าไปได้เลือกที่นั่งแบบโคตรดีใจเลยวันนี้กูจะกดได้แล้วเจ็ด
อืมเออ
จะกดได้แล้วเจ็ดคนด้วย แล้วแบบพอกดปุ๊บที่นั่งนี้คุณเลือกซ้ำคืออะไรวะ แล้วที่นั่งมันว่างเปล่าอยู่อะมันเป็นที่นั่งแบบว่างเปล่าเหมือนคนจองตั๋วหนัง ซึ่งแบบมันไม่มีแต่มันกดเข้าไปที่นั่งมันมีคนเลือกแล้ว
อ่า
เลือกแล้วเลือกแล้วเลือกแล้ว เข้าไปก่อน มันเข้าไปก่อนจนตั้งแต่แบบเหลือประมาณแบบโซนแล้วแบบร้อยที่ แปดสิบกว่าห้าสิบกว่าสักพักเหลือศูนย์ที่เอ้าหมดแล้ว
อืม
สรุปไม่ได้เลือก ไม่ได้
อืม
พอไม่ได้พอไม่ได้เสร็จอ่ะไม่เป็นไรรอบ local ไม่ได้เรารอช่วงบ่าย
อืม
รอบอินเตอร์ก็เลยรอรอบอินเตอร์อีกทีหนึ่งก็เลยแบบ ก็เลยพยายามกดกับน้อง ก็เลยตั้งใจเลยคราวนี้เอาดีๆคือเราก็ตัดสินใจแล้วว่าถ้าไม่ได้ก็คือไม่ไป ถ้าได้ก็คือต้องไป
อืม อืม
แต่ก็ขอให้ได้แต่พอไปกดเสร็จปุ๊บ ผมอะ นกแม่งไม่บินเลย ผมไม่เข้าใจเลย
นกสตาร์ฟไว้เหรอ
นกไม่ให้หัวใจอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ไม่ไปสักทีผมแบบอะไรวะ บินให้กูหน่อยบินบินให้ผมหน่อยนิดนึงก็ยังดีให้เป็นชื่นใจแล้วยิ่งไถกับ X เข้าไปคือแบบทำไมนกคนอื่นมันไปไวจังเลยว่ามันใช้เน็ตอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบอะไรวะ แบบจนกระทั่งแบบ น้องได้น้องได้เข้าไปเลือกแล้วก็เพื่อนน้องได้เข้าไปเลือก แล้วสุดท้ายก็ก็ได้
อื
อ่า
ม
สมหวังวันวันไหน
แต่ก่อนจะได้แต่ก่อนจะได้กดไปแล้วกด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 เสร็จไปถึง ไปถึงอ่าช่องใส่บัตรเครดิตจ่ายเงิน เด้งออก ตอนนั้นคือแบบอะไรเนี่ย
อืม
แล้วก็ผลสุดท้ายก็ก็ได้ก็ได้ก็ได้ครับ
เรียกว่าก็คือฝ่าฟันสุดๆสำหรับภารกิจนี้
ใช่ใช่ผมเข้าใจเข้าใจทุกคนนะครับใครใครที่เป็นอากาเซ่ผมเข้าใจ เข้าใจ
ก่อนก่อนจะมีไปมูไหมคะว่าขอให้ได้โซนที่ดีกดได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับขอแค่ไม่ไฟดับก็พอครับตอนนั้นอะถ้าไฟดับคือแบบผมว่าการไฟฟ้ามีโดนด่าตอนนั้นอะ
ตอนตอนตอนที่กดมันไม่ได้นกมันไม่บินเนี่ยมันหงุดหงิดหงุดหงิดไหม
หงุดหงิดครับหงุดหงิดมากคือนกมันไม่ไปเลยแล้วเรายิ่งเห็นในใน X คือแบบโหคนอื่นนกบินจะสุดละ เรายังไม่สุดยังไม่ยังไม่ถึงครึ่งเลยอย่างเงี้ยคือแบบอะไรวะเนี่ย มันยังไง มันมันใช้อะไรในการตัดสินว่าอันไหนนกไปเร็วไปช้าอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้มาก ครับ
อืม
เราต้องตั้งสติแล้วต้อง ใช้แบบความใจเย็นเยอะอยู่ไหมกับการ
ไม่เย็นแล้วครับตอนนั้นอ่ะคือรอบแรกไม่ได้คือไม่เย็นแล้วคือแบบอะไรเนี่ยทำไมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทั้งที่แบบกดเข้าไปเลือกได้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้เยอะพอสมควรแบบเหลือที่นั่งว่างเยอะมากจนกระทั่ง เห็นเหลือหนึ่งแล้วก็นับถอยหลังเหลือสามเหลือห้าเหลือสี่แล้วก็ศูนย์แล้วก็เลื่อนมาอีกศูนย์แม่งหมดแล้วศูนย์หมดทุกที่นั่งเลยทุกโซนคือแบบอืม
อันนี้ก็คือเลือกดูวันเดียวหรือว่าเหมาได้ทั้งสองวัน
ใครได้สองวันเก่งมากครับผมบอกเลยใครได้สองวันเก่งมากอืม
อืม
ก็เรียกว่าเตรียมพร้อมแล้วสำหรับที่จะไป
เต็มที่
ใช่ครับผมก็ผมคิดว่าอากาเซ่ทุกคนก็ก็ก็อยากจะไปดูเนาะเพราะว่าผมคิดว่ามันโอกาสยากมากๆที่เขาจะมารวมตัวกันเจ็ดคนเจ็ดค่าย ในขณะนี้เป็นการรวมตัวครั้ง ผมก็ไม่อยากให้มันเป็นครั้งสุดท้ายหรอกแต่แต่ในใจมันก็คิดไปอย่างนั้นแล้วครับอืม
อืม แล้วเหตุการณ์นี้ก็คือมีหลายคนที่แบบทั้งสมหวังแล้วก็มีแบบคนเสียน้ำตาด้วยที่เขาแบบไม่ได้บัตรอะไรเงี้ยเออเราแบบ
อืม ใช่ใช่ใช่
เห็นในโซเชียลยังไงบ้างไหมคะ
เออก็เห็นครับแต่ส่วนใหญ่ก็ก็ก็ได้นะก็ก็เห็นแต่ผมเห็นส่วนใหญ่ก็ได้กันนะผมก็งงเหมือนกันบางคนก็แบบกดแบบ ที่นั่งบนด้านบน อะไรเงี้ยได้ก็แบบเก่งมากอันนั้นยอมรับเลยว่าแบบกดแบบเลือกที่นั่งได้เก่งมาก
เราเราได้โซนโซนไหน
<coughs> ไม่บอกดีกว่าครับ <coughs>
ไม่บอกไม่บอก เออแต่โซนที่ถูกใจใช่ไหมคะ
กลัวว่าจะเป็นการขิง
ก็ก็ต้องถูกใจครับผมอ่าก็ต้องถูกใจ
อ่าถูกใจเออ
ใช่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันครับผม
นะ
เดี๋ยวไปเจอกันทักทายกันได้ครับ
เออ
ไม่ไม่ไม่ต้องชนนะครับ
เรียกว่าครั้งนี้เป็นแต้มบุญไหมคะเพราะว่าทุกครั้งคือเราจะแบบว่าเป็นคนที่ได้แบบมีแต้มบุญกับ
ใช้แต้มบุญน้องแล้วกันน้องกดให้ได้
อ๋อ
อืม
ใช่ครับ น้องน้องกดกับเพื่อนน้องให้ได้ ใช่ครับ แต้มบุญผมไม่มีละใช้ไปหมดละ
เออ
ครับ
โอเค
โอเค
ฝากขอผมขอฝากเพลงผมด้วยได้
อ่ะได้เลยค่ะ
อ่
ไหมครับ
เอา
า
ได้
อ่ะ
เพลงอะไรคะ
ผมผมปล่อยเพลง
เพลง
Picture ไปครับ
อ่า
ปล่อยไปประมาณสองเดือนแล้ว ยอดวิวยังไม่ถึงห้าพันเลยครับ ฝากฝากฝากพังโอ้ยไม่ใช่
เรายัง
ฝากฟังด้วยนะครับผมยังยังไม่พังครับ ฝากฝากฟังด้วยนะครับ
เออ
ในใน
YouTube เปิดกั้นหรือยัง
เออเรายังไม่รี
เออ
เห็นบอกว่าตอนนั้นบอกว่ามันปิดกั้นหรือยังไงนะคะ
ใช่มันปิดกั้นครับ คือ search search ไปแล้วมันไม่เจอก็ฝากฝากด้วยนะครับ
อ่า
ต้อง search ว่า Picture รูปภาพอะครับ
อ่า
Picture แล้วก็เต้ยพงศกรมันถึงขึ้น ครับผมฝากไปฟังด้วยครับ
เออ
ตั้งใจทำมากๆครับ เพลงนี้
เนื้อหาเพลงมัน
เพลงแนวไหนคะ
ยังไงคะขายของ
ประมาณ
เอ่อเหมือนแบบเอ่อ
เลยค่ะ
ไปฟังดีกว่าครับ <laughs> เป็นเพลงที่ตั้งใจดีกว่า เป็นเนื้อหาแบบอยากจะเก็บความทรงจำเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยในรูปภาพเป็นรูปภาพที่เราที่เห็นไว้แล้วมันจะแบบ เคลื่อนไหวได้เหมือนแบบเราถ่ายกับคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นภาพนิ่งแต่จริงๆแล้วอ่ะมีแค่เราเท่านั้นที่เห็นว่ามันแบบเฮ้ยบรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไงอะไรมันเก็บไว้ในภาพมันเก็บไว้ใน picture แล้ว
แต่งเองเหรอคะ
แต่งแต่งกับรุ่นน้องครับผมช่วยกันแต่งช่วยกันทำทำมานานแล้วครับ แต่เพิ่งมีโอกาสได้ได้ปล่อย ปล่อยไปก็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 ยังไม่มีคนฟัง <laughs> ก็อยากอยากให้ไปฟังด้วยครับผม
คนอาจจะยังไม่รู้
ไม่ได้โปรโมท
เออ
มันยังโดนปิดกั้นอยู่
เลย
ใช่ครับ อะไรนะครับ
โชว์เลยไหมคะ
โชว์เลยเหรอ กลัวร้องไปแล้วมีไม่มีคนฟังอะสิครับ
ไปฟังเอาไปฟัง official ดีกว่าใช่ไหม
เออกลัว ใช่อยากอยากให้ไปฟัง
เอาฟัง YouTube
Official ดีกว่าครับผม
เออไปช่วยปั่นยอดวิว
พูดถูกพูดผิดแล้วครับเนี่ย ไปไปไปดูได้นะครับใน YouTube เต้ยไว้เฮ้ยครับผมฝากฝากฝากโปรโมทด้วยนะครับ ผมขอร้องละครับ
ฝากฟังหน่อยนะฝากฟังหน่อย
ผม ใช่ใช่ผมดี เอ็ม ไปหลายช่องทางมากเลยก็ไม่มีใครตอบกลับผมเลย ฝากฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ชอบตรงแบบไม่บิน
อินสตาแกรมนะ
ต้องไม่บิน